SONY เผย PlayStation 5 ทำยอดขายทั่วโลกเกิน 10 ล้านเครื่องแล้ว ทำลายสถิติขายได้ไวที่สุดในประวัติศาสตร์ SONY เผย PlayStation 5 ทำยอดขายทั่วโลกเกิน 10 ล้านเครื่องแล้ว ทำลายสถิติขายได้ไวที่สุดในประวัติศาสตร์ เครื่องเล่นเกมคอนโซลอย่าง PlayStation 5 ได้เปิดตัวเมื่อปีที่ผ่านมาในฐานะเครื่องเล่นเกมคอนโซลรุ่นใหม่ล่าสุดของทาง SONY และได้เริ่มวางจำหน่ายในเดือนพฤศจิกายน พร้อมปัญหาเครื่องขาดตลาดระยะยาว เนื่องจากมียอดความต้องการที่สูงกว่ากำลังการผลิตครับ ล่าสุดครับทาง SONY ก็ได้ออกมาประกาศความสำเร็จผ่านทาง Twitter และหน้าบล็อกของตัวเองว่า ปัจจุบันเครื่อง PlayStation 5 สามารถทำยอดขายทั่วโลกไปได้มากกว่า 10 ล้านเครื่อง เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ และนับว่าเป็นเครื่องเล่นเกมคอนโซลที่ขายได้เร็วที่สุดในประวัติศาสตร์ของ Sony Interactive Entertainment อีกด้วยครับ แน่นอนว่า PlayStation 5 อาจทำยอดขายได้มากกว่านี้อีกหลายเท่าเลยครับ หากไม่ติดปัญหาด้าน supply ซึ่งทาง SONY ก็ได้แสดงความชื่นชมในความพยายามของทีมพัฒนาผลิตภัณฑ์ วิศวกรรมฮาร์ดแวร์ และทีมปฏิบัติการ ตลอดจนทีมที่ดูแลด้านธุรกิจทั่วโลกที่ช่วยกันทำให้บรรลุเป้าหมายนี้ครับ นอกจากนี้ทาง SONY ยังมีการเผยถึงเกม Exclusive ที่จะมีให้เล่นเฉพาะบนแพลตฟอร์มนี้โดยเฉพาะครับ อย่างเช่น God of War Ragnarok Gran Turismo 7 และ Horizon Forbidden West ครับ รวมถึงเกมที่มีแนวโน้มที่จะเป็น Exclusive อย่าง Battlefield 2042 Deathloop Far Cry 6 และ Kena Bridge of Spirit บางเกมจะพร้อมวางจำหน่ายให้เล่นกันในปีนี้ ส่วนเกมอื่นๆจะยังไม่มีการวางจำหน่ายจนถึงปี 2022 ครับ สุดท้ายแล้วทาง SONY ก็ได้รับปากที่จะพัฒนาสายการผลิต เพื่อให้เครื่อง PlayStation 5 มีเพียงพอต่อความต้องการทั่วโลก และพร้อมที่จะให้ทุกคนได้เป็นเจ้าของง่ายกว่าตอนนี้อีกด้วยครับ ตอนนี้ช่อง IT FAST สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT FAST เพียงแค่เดือนละ 20 บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกด Subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ